โรคพิษสุนัขบ้านะคะก็ถือว่าเป็นอีกโรคหนึ่งค่ะที่ตอนนี้ทางหน่วยงานสาธารณสุขนะคะก็ได้ดูแลแล้วก็ป้องกันกันเป็นอย่างดีปศุสัตว์จังหวัดลำพูนเองก็มีการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะด้วยการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างค่ะ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำพูนนะคะก็ได้ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุ่งหัวช้างนะคะออกหน่วยบริการประชาชนโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขและคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ค่ะให้บริการผ่าตัดทำหมันสุนัขแล้วก็แมวของประชาชนในพื้นที่ตำบลทุ่งหัวช้างอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะคะสำหรับการดำเนินงานด้านการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำพูนก็ได้ดำเนินการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้แผนยุทธศาสตร์การดำเนินงานในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ประสงค์จะให้มีการป้องกันการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าและให้เกิด การดูแลเป็นอย่างดีด้วยนะคะในการดำเนินงานก็จะมีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์แล้วก็อสปศุสัตว์ค่ะร่วมปฏิบัติการเฝ้าระวังควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ของตนเองทุกๆพื้นที่ค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นภาพนะครับของประชาชนในพื้นที่ที่เดินทางเอาสุนัขหรือว่าน้องแมวของเรานะครับมาใช้บริการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรับผิดชอบนะครับต่อตัวเราเองครอบครัวแล้วก็สังคมป้องกันในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ เพราะว่าโรคนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้กับโรคไข้เลือดออก หรือว่าโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เลยนะคุณผู้ชม